สวัสดีครับ นี่คือการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนนี้ก็จะเป็นขณะที่เฉิน เพื่อนของราชาระฆังม่วง แนะนำตัวและก็ข่มขู่หลัวเฟิงว่า ถึงแม้หลัวเฟิงนั้นจะสังหารราชาไปถึง สิบแปด ตนในทวีปหยานจี แต่ในหอคอยดวงดาวที่เต็มไปด้วยผู้แข็งแกร่งมากมายนั้น หลัวเฟิงก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะหยิ่งผยองนะครับแต่อย่างไรก็ตามในตอนนั้น เสียงอันน่ารำคาญของไอ้เฉิน ก็ได้ดังไปจนเข้าหูของราชาลูกศรหนักที่กำลังหลับไหลอยู่พอดีนะครับ และในระหว่างที่ไอ้เฉินกำลังคุยโวว่าจะสังหารหลัวเฟิงนั้น จู่ๆราชาลูกศรหนักก็ได้ปรากฏตัวออกมาอยู่ที่เบื้องหลังของมันนะครับ ไอ้เฉินที่สัมผัสได้จึงได้ทำการโจมตีใส่ทางด้านราชาลูกศรหนักอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าราชาลูกศรหนักก็ใช้เพียงฝ่ามือเดียว รับการโจมตีนั้นเอาไว้ แล้วก็ใช้ธนูของเขาโจมตีย้ำเข้าไปอย่างรุนแรง จนไอ้เฉินก็ตายลงไปในทันที พร้อมกับราชาลูกศรหนักก็ได้กล่าวขึ้นว่า ใครที่คิดจะดูหมิ่นเจ้านายของเขาก็จะต้องตายสถานเดียวนั่นเองนะครับ จากนั้นราชาลูกศรหนักก็จะจู่โจมเข้าหาพวกศัตรูที่เหลือนะครับแต่ทว่าทันใดนั้นประตูทางออกก็ได้ปรากฏตัวออกมา พวกเขาทั้งหมดจึงได้รีบเข้าไปในนั้นทันทีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในระหว่างเดินทางก็ดูเหมือนว่าพวกศัตรูที่ตามหลัวเฟิงเข้ามา พวกมันก็คิดจะต่อสู้เพื่อไอ้เฉินนะครับ หลัวเฟิงจึงได้บอกพวกมันไปว่าไอ้เฉินนั้นมันก็คงจะลืมไปนะครับว่าศักดิ์ศรีของผู้แข็งแกร่งนั้นไม่สามารถถูกท้าทายหรือดูหมิ่นได้ หากพวกเจ้าอยากที่จะปกป้องราชาที่ต่ำต้อยเช่นนั้นก็เข้ามาเลย เพียงแต่ดวงดาวที่ถูกผนึกไว้นั้นก็กำลังจะปรากฏตัวขึ้นแล้ว หากพวกเราสูญเสียพลังไปในตอนนี้ ก็เกรงว่าจะโดนผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆฉวยโอกาสโจมตีหรือเอาเปรียบได้นะครับ พวกมันที่ได้ยินดังนั้นก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางร่วมกับหลัวเฟิงต่อไปในทันที แต่ทว่าจู่ๆอีรีนาก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งจากราชินีเผ่าพันธุ์แมลงนะครับ ส่วนหลัวเฟิงก็รู้สึกถึงความกดดันอันรุนแรงนั้นเช่นเดียวกัน เขาจึงได้คิดว่าคงจะเป็นเพราะมีผู้แข็งแกร่งซ่อนตัวอยู่ในแหวนห้วงมิติของพวกเผ่าพันธุ์แมลงที่อยู่ใกล้เขาในตอนนี้อย่างแน่นอนนะครับ และเพียงไม่นานพวกเขาก็ได้มาถึงที่อีกฟากฝั่งของประตูนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่ามีผู้แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์ต่างๆ มากมายอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ส่วนทางด้านกองกำลังจากพันธมิตรหงเหมิง ก็ได้ตื่นเต้นเป็นอย่างมากกับการมาถึงของหลัวเฟิงในฐานะของราชาดาบวารีนะครับ ทางด้านราชาชางฉีก็ได้กล่าวแนะนำตัวและขอคำชี้แนะจากหลัวเฟิงเช่นเดียวกัน จากนั้นราชาค่ายกลสวรรค์ก็ได้อธิบายต่อหลัวเฟิงไปว่า ตอนนี้กองทัพนับร้อยนับพันจากเผ่าพันธุ์ต่างๆ ก็ค่อยๆทยอยมารวมตัวกันเพื่อจะแย่งชิงดวงดาวที่ถูกผนึก แต่ก็ยังโชคดีที่เจ้ามาทันและเข้าร่วมกับพวกเรา จึงทำให้พวกเรามีกำลังเสริม หลัวเฟิงจึงได้ถามขึ้นว่า ตอนนี้กองทัพใดที่เป็นภัยคุกคามต่อพวกเรามากที่สุด ราชาค่ายกลสวรรค์จึงได้อธิบายต่อไปว่า เผ่าพันธุ์แมลงที่นำโดยราชาหนานเฉิง ซึ่งพวกมันก็เจ้าเล่ห์และเก่งกาจในการใช้กลอุบายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นราชาแห่งการสูญสลายของเผ่าจักรกลที่ยึดมั่นในระเบียบวินัย มีชื่อเสียงทางด้านความเป็นผู้นำ และสุดท้ายก็คือกองกำลังของเผ่าปีศาจราชาเสวียนมู่ที่สำคัญความแข็งแกร่งของพวกมันนั้น ก็ใกล้เคียงกับราชาผู้ไร้เทียมทานแล้วในตอนนี้ หลัวเฟิงที่ได้ยินดังนั้น เขาก็รู้ได้ทันทีเช่นเดียวกันนะครับว่า ความแข็งแกร่งของพวกมันนั้นก็ใกล้เคียงกับอาจารย์เจินเหยียนไปแล้ว ระหว่างนั้นกองกำลังของผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวออกมา หลัวเฟิงจึงได้ถามขึ้นว่า เขาผู้นี้คือใคร ราชาค่ายกลสวรรค์จึงได้บอกกับหลัวเฟิงไปว่า เขาก็คือราชาเจ็ดกระบี่ ซึ่งความแข็งแกร่งของเขานั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าสามเผ่าพันธุ์ก่อนหน้านี้เลยแม้แต่น้อย และนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวลือว่า เขาก็คือศิษย์เอกของเจ้าจักรวาลตนหนึ่งในลานประลองขวานยักษ์ ที่สำคัญพรสวรรค์ของเขานั้นก็ถือได้ว่าแข็งแกร่งกว่าโปหลันที่เพิ่งจะโดดเด่นขึ้นมาก่อนหน้านี้เสียอีก จึงสามารถดึงดูดให้ผู้คนมากมายเข้าร่วมกับเขา และก็อยากที่จะเข้าร่วมกับพวกเราน้อยลงนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตาม ระหว่างนั้นประตูเส้นทางต่อไปก็ได้ปรากฏตัวออกมา กองกำลังมากมายที่เห็นดังนั้น จึงได้รีบเข้าไปในนั้นทันที และก็ดูเหมือนว่าผู้ที่สามารถเข้ามาถึงที่นี่ได้นั้น ส่วนมากก็จะอยู่ในระดับราชากันไปแล้ว และด้วยการประเมินของราชาค่ายกลสวรรค์ ในตอนนี้ก็คาดว่ามีประมาณ หนึ่งแสนกว่าคน ซึ่งเทียบเท่ากับจำนวนสมาชิกของพันธมิตรหงเหมิงทั้งหมด ส่วนทางด้านหลัวเฟิงนั้น เขาก็รู้ดีนะครับว่า ผู้แข็งแกร่งมากมายที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ในตอนนี้ ก็เพียงเพื่อแย่งชิงดวงดาวที่ถูกผนึกเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ทว่าทันใดนั้นดวงดาวที่ถูกผนึกก็ได้ปรากฏตัวออกมา ราชาของเผ่าจักรกลจึงได้ย้ำกับกองทัพของมันว่า อย่าปล่อยให้ความตื่นเต้นเพียงชั่วขณะทำให้สับสนจนลืมแผนการรบที่สำคัญของพวกมันนะครับ ส่วนทางด้านหลัวเฟิงในตอนนี้ เขาก็ได้คิดว่าในบรรดาเทพเจ้าอมตะนับแสนคนที่อยู่ที่นี่ ไม่รู้ว่ามีผู้ที่น่ากลัวมากแค่ไหน และเพียงแค่พวกเขาไม่กี่สิบคน ก็เกรงว่าจะเป็นเรื่องยากที่จะได้ดวงดาวที่ถูกผนึกมาครอบครองนั่นเองนะครับ ราชาค่ายกลสวรรค์จึงได้บอกไปว่าไม่ต้องเป็นห่วง พันธมิตรของพวกเรามาถึงแล้ว พร้อมกับพันธมิตรของพวกเขาประมาณ หนึ่งพัน คน ก็ได้ปรากฏตัวออกมาจริงๆนะครับ จากนั้นราชาค่ายกลสวรรค์ก็ได้ก้าวออกมาอยู่ที่เบื้องหน้าของทุกคน พร้อมกับเขาก็ได้กล่าวปลุกระดม ขอให้ทุกคนรวมตัวกันเป็นพันธมิตรชั่วคราว เพื่อร่วมกันต่อสู้เพียงเท่านั้น จึงจะสามารถแย่งชิงดวงดาวที่ถูกผนึกในครั้งนี้ กับบรรดาผู้แข็งแกร่งจากต่างเผ่าพันธุ์ได้นะครับ อย่างไรก็ตาม ระหว่างนั้นทางด้านราชาตนหนึ่งก็ได้ถามว่า แล้วเมื่อถึงตอนนั้นดวงดาวที่ถูกผนึกจะเป็นของใคร ราชาค่ายกลสวรรค์จึงได้อธิบายต่อไปว่า ก่อนอื่นพวกเราต้องร่วมมือกันเพื่อทะลวงการต่อสู้ และขัดขวางกองทัพต่างเผ่าพันธุ์ เพื่อไปยังด้านหน้าของดวงดาวที่ถูกผนึกให้ได้เสียก่อน หลังจากนั้นพันธมิตรชั่วคราวก็จะสลายหายตัวไปเอง แล้วทุกคนจึงค่อยใช้ความสามารถของตนเพื่อแย่งชิงดวงดาวที่ถูกผนึก แต่ทว่าก่อนจะถึงจุดนั้น หากมีผู้ใดทรยศต่อพันธสัญญา ราชาค่ายกลสวรรค์เขาก็จะสังหารมันผู้นั้นด้วยตัวเองเพื่อพี่น้องพันธมิตรอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้เขาก็ได้สั่งการโดยให้พันธมิตรทั้งหมดแบ่งออกเป็นทีม ทีมละ หนึ่งร้อย คน รวมเป็น สิบ ทีมนะครับ หลัวเฟิงที่ได้ฟังเขาก็ได้รู้สึกทึ่งในความสามารถและความเป็นผู้นำของราชาค่ายกลสวรรค์เป็นอย่างมาก เพราะเพียงแค่คำพูดไม่กี่คำก็สามารถรวบรวมจิตใจผู้คนเอาไว้ได้นั่นเองนะครับ ทันใดนั้นการต่อสู้อันดุเดือดก็ได้เริ่มขึ้น ทุกฝ่ายก็ได้กระโดดเข้าเผชิญหน้ากันอย่างรวดเร็ว ทางด้านราชาค่ายกลสวรรค์เขาก็รู้ดีนะครับว่า ในเวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกผนึกไว้หมดแล้ว การเคลื่อนที่ในพริบตาจึงไร้ผล เขาจึงรีบบอกให้ทุกคนรวมพลังกัน หลัวเฟิงที่ได้ยินดังนั้น ก็ได้บอกให้ราชาลูกศรหนัก ละทิ้งการเคลื่อนที่ในพริบตาเช่นเดียวกัน แล้วพวกเขาก็จะบินไปนะครับ จากนั้นการต่อสู้อันดุเดือดของผู้แข็งแกร่งมากมายก็ได้ดำเนินต่อไปนะครับ และเพียงไม่นานพวกของหลัวเฟิงก็ได้บุกตะลุยมาถึงที่ดวงดาวที่ถูกผนึก หลัวเฟิงจึงได้พยายามที่จะดูดซับมัน แต่ก็ไม่สามารถดูดซับได้ พร้อมกับพวกเขาก็โดนการโจมตีอย่างรุนแรง แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ และหลัวเฟิงเขาก็รู้ดีนะครับว่าที่เบื้องล่างนั่นก็คือเขตอันตรายที่เต็มไปด้วยพลังที่ถูกผนึกจากหอคอยดวงดาว หากสัมผัสโดนมันแม้แต่น้อย ถึงแม้จะเป็นระดับราชาอมตะสุดปลายยอด ก็คงจะตายอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ซึ่งในตอนนี้นักรบบางส่วนนั้นก็ได้ล้มตายลงไปนะครับ และสมบัติส่วนตัวของพวกเขาก็ได้แตกกระจายออกมา หลายคนจึงพยายามเข้าไปแย่งชิงนะครับ ซึ่งการแย่งชิงและการฆ่าฟันนั้นก็ได้ดำเนินไปเรื่อยๆ ส่วนทางด้านราชาของเผ่าจักรกล มันก็ได้คิดว่าทางออกหมื่นพันยังไม่ปรากฏออกมาเลย ต่อให้ชิงดวงดาวที่ถูกผนึกได้ตอนนี้ ก็มีแต่จะตกเป็นเป้าโจมตีของคนอื่นอยู่ดีนะครับ หลัวเฟิงที่ได้ฟังจึงได้คิดว่าทางออกหมื่นพันอย่างนั้นหรือ ราชาลูกศรหนักจึงได้อธิบายว่า เมื่อดวงดาวที่ถูกผนึกก่อให้เกิดการเข่นฆ่ามากเกินไป ก็จะมีทางออกมากมายปรากฏขึ้นให้กับคนที่คิดจะถอนตัว ได้ถอนตัวไปยังพื้นที่ต้องห้ามที่ปลอดภัย ซึ่งทางด้านราชาค่ายกลสวรรค์ก็ได้คิดว่าราชาหมิงอินนั้นพูดง่ายเกินไปแล้ว ทุกคนนั้นไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น ถ้าไม่ฉวยโอกาสลงมือแต่เนิ่นๆ ยิ่งนานไปโอกาสก็จะยิ่งริบหรี่ ซึ่งทางด้านหลัวเฟิงในตอนนี้ก็ได้จัดการพวกมันไปได้หลายตนแล้ว พร้อมกับเขานั้นก็ได้คิดว่าแค่เวลาสั้นๆ ไม่กี่นาทีก็ได้สมบัติหลายหมื่นชิ้นแล้ว ไม่น่าละทุกคนถึงได้บ้าคลั่งกันเช่นนี้ จากนั้นก็ตัดมาที่เผ่าพันธุ์จักรกลนะครับ ซึ่งมันนั้นก็คิดว่าการชิงดวงดาวผนึกนั้นเป็นแค่เรื่องรอง แต่เป้าหมายอย่างแรกของมันในครั้งนี้ก็คือราชาเจ็ดกระบี่นะครับ พร้อมกับพวกมันก็รีบโจมตีอย่างรุนแรงด้วยหอคอยสลายพลังไปทางด้านราชาเจ็ดกระบี่ทันที ราชาลูกศรหนักที่เห็นดังนั้น จึงได้อธิบายต่อไปว่าที่เผ่าจักรกลลงทุนในการสังหารมากขนาดนี้ ก็เพราะว่าราชาเจ็ดกระบี่นั้นอยู่ในรายชื่ออันดับที่ สาม ในบัญชีลอบสังหารของเผ่าจักรกลนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านราชาของเผ่าจักรกลในตอนนี้ก็ได้บอกลูกน้องของมันไปว่า ถ้าหากโจมตีเป้าหมายอย่างราชาเจ็ดกระบี่นั้นสำเร็จ พวกเขาก็จะได้รับรางวัลใหญ่นะครับ แต่ก็เสียดายที่เป้าหมายอันดับหนึ่งอย่างหลัวเฟิงนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ จากนั้นนักสู้ที่อยู่ข้างๆหลัวเฟิง ก็ได้อธิบายให้หลัวเฟิงฟังว่าราชาเจ็ดกระบี่ไม่ได้ต่อกรง่ายถึงขนาดนั้น เพราะเขาไม่เพียงมีสมบัติล้ำค่าอย่างเจ็ดกระบี่ แต่ยังมีสมบัติล้ำค่าอื่นๆ อีกมากมาย และยังลือกันว่าเขานั้นได้รับการสืบทอดสุดยอดวิชาจากสำนักเทพบรรพชน กลุ่มอิทธิพลอันดับหนึ่งในจักรวาล จากนั้นทางด้านราชาเจ็ดกระบี่ก็ได้สั่งให้ลูกน้องตั้งค่ายกลนะครับ พร้อมกับเขานั้นก็ได้นำเอาสมบัติออกมา ซึ่งมันก็คือรูปปั้นเทพสัตว์ร้าย และก็ใช้มันป้องกันการโจมตีของทางด้านเผ่าจักรกล หลัวเฟิงที่ได้เห็นเขาก็ได้คิดว่าหอคอยสลายพลังเป็นอาวุธเดียวที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าจักรกล แต่ทว่าราชาเจ็ดกระบี่นั้นกลับสามารถพลิกแพลงสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ พร้อมกับก็ได้กระจายพลังงานที่มีจำกัดเป็นระนาบ และก็ยังสามารถต้านทานการโจมตีที่ทรงพลังของอีกฝ่ายได้ ซึ่งหลังจากที่หลัวเฟิงได้เห็นเรื่องราวทั้งหมด เขาก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าความสามารถของรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายนั้น เหนือกว่าหอคอยสลายพลังเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเพียงไม่นานราชาเจ็ดกระบี่ก็ได้ทำการสะท้อนการโจมตีของหอคอยสลายพลังกลับไปอย่างรุนแรง จึงทำให้ดวงดาวที่ถูกผนึกนั้น ก็ได้มีการปล่อยพลังออกมาอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็ได้ส่งผลให้นักสู้ที่อยู่รอบข้างดวงดาวที่ถูกผนึกนั้น โดนการโจมตีเข้าไปแบบเต็มๆนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงและจบแบบไหน โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ